50 วิเร็วๆเนี่ย
มีรถถัง
โอ้ยเหี้ยกูไม่มีอะไรที่จะสู้ได้เลย แฮมเมอร์สคอร์
เฮ้ยแต่ก็ยังดีที่มันแค่รถถังเบานะไอ้
สามคนนะไอ้เหี้ย
เรามี3มันมีอ้าวเท่ากันเลยนี่ว่า แต่เรามีเครื่องบินคนหนึ่งไอ้
ดี เราทางข้ามหน้าอกเราต้องรีบไปไอ้เหี้ย
เออว่ะ
อย่าลืม
เฮ้ยแต่ไม่แน่ไอ้รถถัง3คนนั้นมันอาจจะเปลี่ยนมาทหารราบก็ได้ใครจะไปรู้อะ
อยู่กับถังดีละ
โอเค
เรากันไว้
แต่มันตั้ง3คนเลยนะไอ้รถถังเบามันก็ไม่ใช่เล่นๆนะไอ้
จากการบดหรือว่าจะไป บีสาม
ไป
กันบดดีกว่ามั้ง
กันบดอ่ะ
เอาไง ไปซีสามซีสาม
ไป B3 อ่ะ
สี่
เอา C โอเคโอเค
บี
ทำไรอ่ะ ไอ้หยิบ Panzerfaust ไปก่อนเลยไหม
อย่างไร โอ้บึ้มไปแล้วสอง้
โอ แม่บอทล้วนๆเลยไอ้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมวิ่งเข้าป่าดีกว่า
โอเคโอเคอ้อมอ้อมอ้อม ไม่มีรถถังใช่ไหม
ยินเสียงอยู่
รถถัง น่าจะอยู่ตรงทุ่งโล่งฝั่งตรงข้ามปะ
เสียงยาก ไม่มีคน
สวย
โอ้เสียง
โอ้น่าจะเป็นรถถังเพื่อนเราปะ
ดีกว่าไหม
เฮ้ยไอ้
เออเอาเสียงข้างหลังเสียงหลัง มันปืนจากข้างหลัง
ข้างหลัง
นี่ไงตรงนี้
โอ้ย ไอ้เฮล
ว่าหนบ สุดบนสุดบน
โว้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  การแดนสุดยอด
ตัวหนึ่ง ลองเดี๋ยว
เอาไปโดนอีก เฮ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 เป็นคนนี้
อุ้ยอุ้ย โว้โว้โว้
มีระเบิดปะรถถังมา
ทำอะไรสัก ไม่มีระเบิดทำอะไรสักอย่างไอ้
เอาเหี้ยโอเค
ชาร์จไป
เหี้ยไม่ตายเดียวตายเดียวตายเดียวตายยิงเลย สวย
เอ้ย
เกียร์บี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 หมดหมด
โอ้ย โวฮะ
บีสามเยอะดิอบไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลย
ได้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 
บีสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาปตอยิงไอ้ รถถังว่ะ รถถัง
กูทำอะไรไม่ได้กูอยู่นี่แต่
เฮ้ย
มาตัวหนึ่ง
โอ้ มีรถถังอยู่ในจุดไว้
อ้าวไอ้บอทเหี้ย
<laughs>
ยิงอัดหน้ากูเลยไอ้สัส
เรากำลังจะยึดได้หรือเปล่า
ฝากด้วย
โอ้ 4ตัว
ทีหนึ่งด่วนๆเลย
ใน C1 ตั้ง4ตัวเนี่ยไอ้รถถัง
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย พออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีใครมาเข้าช่วยกูเลย โอ้ย เฮ้ย ไอ้มันเป็นอะไรวะ
นี่
<laughs> เกิดอะไรขึ้น ในนั้นมีเยอะเปล่าวะ
มีเยอะอยู่ใช้ได้เลย
โอเค Holy shit
ยึดเร็วเก็บตรงนู้นเร็วเร็ว
โอ้ยกูตายแล้วเนี่ยกูมาแล้วนะ ในนี้มีอยู่1คน
เฮ้ยบาซูก้า ขอหน่อยตายของแล้วโว้ย
โอ้
มึง
แย่แล้วไอ้ โอ้ยยิงไม่โดน
จับบังบอทไอ้เหี้ย
โอ้
เยอะโว้ยเยอะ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 
เยอะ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  เออ ไอ้รถถังยังอยู่ไหม
เออยังอยู่
โอเค
ไปเข้ามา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 
กลับมา
โอ้โอเคสวย
อู้เยี่ยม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 
อย่างมัน
รถถังยังอยู่ใช่ไหม
ถังสองคันละพอแล้วมาแล้วสองคันเรียบร้อยละ
มาแล้วโอเค
ไม่มีคันหนึ่ง
ไหน
ยังมีอยู่ไอ้เหี้ยวุด
เอา ยิง
ไม่โดนไอ้เหี้ย ไม่แม่นไม่แม่นปืนยังไม่ชิน
มันอยู่ไหนวะ
เอาปากกันหน่อยด้านซ้ายก็ได้ มีคนก็ลอง
ซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย บ้าเอ้ยหนีไม่พ้น
เรียบร้อย
ไปไหน
เหี้ย
B3 ไหม
เอาชิ้นหนึ่งให้จบอ่ะ
C1 โอเค งั้นกูไป C1 เลยนะ
เออดูกันอย่างเงี้ย
ปึ๊บเออ แล้วจุดเกิดก็ใกล้ไกล เพื่อนขับรถจี๊ป ไป C1 เลย
โอเค พี่กำลังไป B3 อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย เอาไอ้ headshot ใครวะน่ะ
เฮียบอทจะเห็นกูชัด
ไอ้เพื่อนกำลังยึด C1 จะได้แล้ว
ฝากด้วยเฮ้ย
ยัง
โอ้เสียงรถ
ต้องอ้อมไปข้างหลังวะไอ้รถถังมันอยู่ใน
โอ้
cap เลยต้องอ้อมไปข้างหลัง cap โอ้โห เก็บได้แล้วเมื่อกี้ยัง
กูไม่ลุ้นจุดเป็นฟอร์มาแต่มันไม่ได้
ไอ้เครื่องไอ้มันมีเครื่องบินแล้วไอ้มีคนเล่นเป็นเครื่องบินแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วมันพูดไปว่ามันเอง
เฮ้ย
อยู่ได้ยังทีหนึ่ง
ยัง ไอ้กูเห็นรถถังมาแล้วไอ้
มัน
ยิงแล้ว
ป้อมเออยู่ไหนวะ
เจาะไม่เข้าว่ะ
ป้อมเอตรงไหนวะ
ไอ้พลรถถังมันตายแล้ว
จำจุดไม่ได้ ไว้เก็บมันโล่มันซะ
โด จัดไปกำลังนี่อยู่
กำลังยิงเครื่องบินให้
หวัง ว่าเพื่อนจะไม่ยิงรถถังมันทิ้งนะ BT7 ว่ะได้อยู่ได้อยู่เครื่องบินอ๋อไม่ทำอะไร ไอ้อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนู่นเนี่ย
บินอยู่ ฝั่งทีหนึ่งด้วยไอ้ที่ไป
โอ้ย กูกำลังจะได้อยู่แล้วไอ้
เอ้ยโอ้ย
เหลืออีกวิเดียวเนี่ย เรียบร้อย C1 เป็นของเราแล้ว
บินร่วงไหม สวยงาม
ไอ B3 โดนไอ B3 โดน
แล้ว มีเครื่องบินอยู่ไปหาไว้อะเครื่องบิน เฮ้ยไปไหนหมดไว้อะ จู่ๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ
ไปถึงเครื่องบินนะ
เออหายหมดเลยสามลำเมื่อกี้
เอา
เฮ้ยกูไม่เห็นจริงนะเนี่ย
เออ ไม่เห็นเครื่องบินมันอ่ะเหรอ
อ๋อชนเพื่อนเครื่องบินชนเพื่อน
เอา
กันเอง
โอ้ยบ้า
วันว่ะ
โอ้ย
เจอตัวแล้วโว้ยเจอแล้วโว้ยเจอตัวแล้วโว้ยไม่บินรถต่ำเลยสัตว์
บินอย่างต่ำ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยบินต่ำไปแล้วโว้ย
ไหนวะ
โง่ที่ความกูหันอยู่
อ๋อ
หลังบ้านตอนนี้มองไม่เห็นละ
หลังบ้านใช่มันบินต่ำมันกลัวทิ้งระเบิดไม่โดนกูไอ้มันบินเกือบติดดินเลยเมื่อกี้มันทิ้งระเบิดใส่กูอะ ติดหมดเลยไอ้
ไอ้ที่ปืนแม่งยังเหี้ยเลยอะ แล้วแม่งบินได้อย่างต่ำเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยไปยิงกูทำไม
เติมกระสุนใหม่กระสุนหมด reload reload ไม่ได้ reload ไอ้ที่คุณบินมาอย่างนี้เลย
โอ้ shit
มึงมาอย่างนี้ไม่ได้จะมาอย่างนี้ไม่ได้จะมาอย่างนี้ไม่ได้จะมาอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเนี่ยอ๋อ
โอ้ยกูบินอีกแล้ว
คือบินไอ้เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
บินสลาบเลย
มึงเห็นใช่ไหม
เห็นนี่
มันเอาชัวร์สุดๆเลยไอ้ เครื่องบินมันอยู่ไหนวะ กูหมอบอยู่แม่ง บินล่ามทิ้งระเบิดใส่กู โอ้ shit
ไอ้เหี้ยอยู่หลังบ้านครับยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยจริงๆเลย
แล้วเสียงเครื่องบินอ้าว โอ้ยโอ้ยแบบนี้อย่างนี้
ฮะ
เอ้ยมึง
เป็นไงบ้างไอ้โอ้ยไอ้รถถังมาตรง ไอ้ตรง B3 ไอ้รถถังตรง B3
มันไม่ได้มันไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้มันก็ออกมาจากป้อมก่อน
ไอ้กูทำเหี้ยอะไรกับรถถังเลยไอ้สัส
โอ้ย
เฮ้ยมึงอีกแล้ว ไอ้มันก็อู้หมดดีนะทันเลยสัส เดี๋ยวยิงระเบิดใส่ได้เหี้ย
อะไรวะ ไอ้กูไม่มีระเบิด
เอ้ยป้อมเอหมดกระสุนหมดเนี่ย อ้าวมีคนมา1918ไอ้สัสพ่อมึง
เป็นอะไรนักหนากับ
เออ ป้อมเอต้องมีวะ
โบแอคชั่นนักหนาว่าได้ยิงใครไม่ค่อยโดนเลยอะไรของมึงวะไอ้
ป้อมเอยิงอยู่
เอามีคนเข้ามา เอาหมดแล้ว ว้า แย่แล้วไอ้เฮล
โอ้ไม่น่าเลย
ไอ้มันยึดรถถังฝ่ายเราไอ้
ไอ้แข็ง
เร็วไอ้
เดี๋ยวถังเพื่อนแล้ววะ
มันยึดรถถังเพื่อนมันอยู่กับใครวะน่ะ
อยู่กับเพื่อนในรถถัง
โอเค อ่าฮะ
อ่ะบึ้มละ
สวย โอ้ยมันดัน B3 กลับมาอีกแล้ว
เพื่อนติดเพื่อนออกไม่ได้เพื่อนติด
<laughs> ไหน
เพื่อนติด
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงออกไปไหมเนี่ย
โอ้ยวันนี้จะได้ออกไหมเนี่ย
อ๋อมึงถอยหลังรถเป็นไม่ได้แบบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเลยแต่ว่าตรงหน้าก็แทงแบบอีกที่ออกไม่ได้อีก
เออ โอ้แล้วมัน
เอาเอาให้
<laughs> ออกไม่ได้ชัวร์ตรงนี้
พยายามสูง
มันก็ยังจะออกว่ะไอ้ ไอ้
ออกเลยเดินเดินเดิน
ไอ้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 นี่ไอ้ไอ้
อ๋อโอเคกูขอขับครับ กูได้เวล
เอาว่าติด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 เอา
โอ้ มึงไม่ซิ่ง มึงไม่ซิ่งสู้กูไม่ได้หรอก
ได้เลย ไปดิ
ไปสิไอ้เหี้ย ไม่ไป
อ้าวกูขับละ
มองมึงเหี้ย เนี่ยลง
ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เออนั่นแหละ เฮ้ย ยังมีคนไม่ไป
โอเคเราอ้อมใช่ไหมจักรยานมันดีอย่างหนึ่งไอ้ มันสเตลได้
โอ้ มีคน
โอ้เยอะเลย
ลงทุนมึงเนี่ย
ลงทุนดิ มึงจะข้ามไปทางนี้จริงดิ
ดู อู้
มึงคิดดีแล้วเหรอวะ
ตรงนี้มีคนโอ้เหี้ย
นี่ไง
ข้างหลังข้างหลัง ไอ้เหี้ย ที่กูยิงอกมึงทำไม
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยโอ้
ไปไหนหมดวะ
ฮะ
ไปไหนหมด
เครื่องบิน หมายถึงฝั่งมัน
ฝั่งมันอะ ยิงบินเล่นอะ ไอ้เหี้ยก็ยังออก
อะไรวะ
ไอ้คนเดิมเดี๋ยวยังออกไม่ได้ตอนนี้
ความพยายาม
เนี่ย
เครื่องบินไฟมันไม่เห็นมีอะไรไอ้
ว่าไปไงเนี่ย
เฮ้ย
มีคนยิงแบบไอ้เสียงปืนอยู่เนี่ย
เฮ้ย อยู่แถวๆเนี้ย
ไอ้เสียงปืนอยู่โอ้ยเจ็บไหนวะ
เฮ้ย ยิงมาจากฝั่งนู้นแน่ๆเลยไอ้
นี่ตรงนี้นี่ตรงกูเลยกูเลย
อ๋อเห็นแล้ว นี่
ไอ้ผมมองไม่เห็นปุ่มมันบัง โอเคสวย
ไปไอ้
เดินหน่อยแล้วกัน ไปแล้วเว้ย
<laughs> ไอ้แกไม่โคตรเร็วเลย
ไม่พลาดเราเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เฮลเฮล
มีตัว โอ้ยิงเพื่อนไปละ
กำ โอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยไอ้ขวาขวาขวา
ดูก่อน มองไม่เห็นแบบ
ขวานะขวา
ต้นไม้มันบัง โอ้ยแล้ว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 
ไอ้มึงวิ่งผ่านมันไปเนี่ย สัตว์เอ้ย
มองลูกจี๊บอยู่นี่
มองรถทิพย์ ไอ้กูเก็บปืนเหมือนมึงมาแล้วไอ้
เสียงข้างหลังใช่ปะ
ใช่
ไม่พอย
เฮ้ยระเบิด
ไหนว่าเสียงไอ้อะ
ไหนวะ ทางขวาใช่ไหม ตรงนู้นเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันไปแล้ว
ไม่ได้ เข้าพอยปะเราไง
เข้าพอยเหรอ
เราจะอยู่นี่ กูอยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้แหละ
ไปยิงถัง เทียมุมมันเท่าไหร่วะกูอยากโอ้เหี้ยรถจี๊ป
ไม่โดนว่ะ
แต่กูอยากรู้มุมมันเท่าไหร่
มันยังไงวะเนี่ย มันต้อง
โอ้ยเหี้ย กูจี๊ปกูจี๊ป รถอยู่
โอ้ชิต
เหี้ย ไปยัง
กระสุนหมด
อะไรกันเดี๋ยวละสัตว์เลย
ไอ้ปืนประเภทเดียวกันทั้งสามกระบอกเนี่ย
ยิง
ยิงเครื่องบิน
เอาปืนยิง เอาปืนยิงยิงเครื่องบิน
สวยมึงลงทุนชิบหายเอื้อ
ไม่มีคน
โอ้ย
เรียบร้อย
กูตาย
มี PTI เปล่าอยากได้ PTI อ่ะ
เฮ้ยวิ่งไกลอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยมีคนแต่แล้ว
เครื่องบิน
เลยไหม กลาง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 เอาอีก
ทำไมวะ
ไอ้ไม่จะบึ้มแล้วถึงก็มาแต่เหมือนกันไม่ชนบ้านก่อน
โอ้ยต้นไม้ต้นไม้มองไม่เห็น เฮ้ย
กูเองแหละ
ไม่ไปเลยมึงยืนอยู่ข้างหน้ากูทำไมวะไอ้มึงจะบังเป้ากูวะ เฮ้ย อ้าวมันโดด
เสียงรถถัง
อ้าว
เสียงรถถัง
ไอ้มันโดด
เดี๋ยวยิงเครื่องบินไปเอาวิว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 
อ้าวกระสุน
นี่เสียงรถถังใช่ปะ
ได้ยิน มันโดด
มาแล้วเครื่องบินข้างหลัง พวกในการมันพวกในการมัน
บ้านบัง
ซ้าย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 
บ้านบังใช่ไหม ดูหลังให้หน่อย
โอเค
มันโดด
ทางบนหน่อยอะไรทางบนหน่อย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไกลเกินไปแป๊บนึง เฮ้ย
ไหนไหนเนี่ยมาอยู่ สูงหน่อยสูงหน่อย เดี๋ยวก่อนมันจะฆ่าเราก่อนมันจะฆ่าเรา
ยา
วิ่งแล้ววะ
อู้กูรอดได้ไงวะ โอ้ไม่มีที่ซ่อมให้ซ่อมปตอสักหน่อยเลือดเดี๋ยวคงครึ่ง อยู่ไหนอีกวะ อ้าวมันไม่ fighter มันเดี้ยงอยู่ไอ้
ไปหมดแล้วมั้ง เอาไงไปไหม
ไปเถอะ
ออกเถอะ
ไปเอา Panzerfaust ไหมไอ้
เอาจักรยานด้วย
โอเค เสียง
มีคนไม่ได้ฟังเราไม่ได้ฟังเรา
ทางไหน
กูยังอยู่ห้องอยู่ชั้นสองนั่นไงแค่
รอบขึ้นรอบขึ้นรอบขึ้น กี่คน สองโอ้โห
เนี่ยตรงนี้เลย ข้างบน
ไอ้ตรงนี้ ข้างหลังหลังหลัง ไอ้รอดเปล่าวะ
โอ้ย แค่ โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
กูยิง ไม่ตกสักนัดเลยไอ้เหี้ยเลย แม่งกูมันเหี้ยอะไรเนี่ย
ความแม่น ไอ้มีอยู่หนึ่งคนใน point หนึ่งคน
มึงเก็บมัน ได้แล้วตัวเดิมเลยข้างบนแหละ
เพียงหนึ่งเดียวไอ้หนึ่งเดียวเพื่อนขึ้นแล้ว
เสียง
โหเพื่อนตายอย่างไวเลยไอ้
โอ้ย
ว้า
ไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เราสู้ปืนนี้ไม่ได้หรอกไอ้
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเข้าไป มึงกลัวเสียเหี้ยอะไรแล้วมีแค่ปืนกระบอกเดียวมึงเสียไม่เยอะหรอก เอ้ยต้องบนคอยบนคอยบนคอย
ฮะ
บนคอยบนสุดเลย
เฮ้ยเหรอ
มันยิงรถถังเราอยู่
บนสุดเลยปะ
สุดเลยตรงหน้าต่าง เอาเพื่อนเก็บละโอเค
สวย มึงว่ามันมีรถถังอีกไหม
ถังมีอีกไอ้เหี้ยมันเล็งกูอยู่วิ่งกลับ <laughs> กูวิ่งกลับเลย
โอเคโอเคโอเค ไหนวะอ๋อ
เครื่องบินมาอีกแล้ว ป้อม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 เอาไงมึงบินยังไงเอาบินชนได้แล้ว
ป้อม สวย
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้เนี่ยมึงขับยังไงของมึงวะ ไอ้เหี้ย้
โอ พลาดพลาดพลาด
เครื่องบินอยู่ไหนอีก
ไอ้รถถังมันนี่ละเริ่มนี่แล้ว ไอ้รถถังบึ้มแล้ว
เครื่องบินไปไหนหมดวะ
ไอ้มาเร็ว B3 ไอ้ B3
ตอนนี้ไม่อันตรายไม่ทุ่งโล่งเลยสัส
เฮ้ยทำไมรถมันเยอะจังวะไอ้
เยอะมากเลยอะ มีรถถังอยู่ตรงแถวมึงเหรอ
เอาคุยเห็นแล้ว
กระจวดต้องไม่ได้ต้องเอาบึ้มมาแล้วไอ้เหี้ยกระจวดกู
เอา
มีคนอยู่ด้วย
เดี๋ยวกูกำลังเนียนอยู่แป๊บนึง เฮ้ยมันเห็นกูแล้ว
อยู่นั่นเหรอ
ใครไม่รู้กูยิงไปก่อน ว่ายว่าย ซิกแซกซิกแซกหลบในพงหญ้า ปึ๊บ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 
ทำไมวะ
มาทางอยู่นั่นน่ะกลางทุ่งโล่งนั่นน่ะ
กูทำอะไรไม่ได้วะเฮ้ยมันจะเสียงมันใกล้กว่านี้นะ
หืม
มันใกล้กว่านี้เยอะเลยอ่ะ
เหรอ
ทำไมเพื่อนเข้าไปตาม
ไปเข้าไปเราตาม
คุมกันไม่ลงไปเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยกินเนี่ย
โอ้ย
กูจำได้ไอ้เหี้ยจำชื่อปืนไม่ได้แต่ที่เราคิดไอ้เหี้ย
มันตั้งชื่อปืนเฮโร่คิด ไอ้เมื่อกี้มึงหงายไปเลยไอ้
ไอ้เหี้ย อยู่ก็วูบ
ไอ้เราต้องใช้การแรนอีกนานแค่ไหน
สัปดาห์สองสัปดาห์แล้วมั้งดูแล้ว
นานจังวะไอ้สจวตเราจะปกป้องสจวตให้ถึงที่สุดหรือไม่ โอ้ เอา กูวิ่งมาไม่เห็น
กระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดอยู่ตอนนี้ไอ้เหี้ยกูยิงไม่อยู่
กู วิ่งมาไม่เห็นมันได้ยังไงวะกูวิ่งไปหารอแป๊บหนึ่งมึงเก็บปืนอะไรมา
อยู่ตอนนี้ QBS 43เอาเก็บไปไหนวะเก็บไปแล้วมึงต้องไป
ฮะ
เก็บมาสิไอ้เหี้ย
อะไรของมึงเนี่ย
มีคนยิงรถถังเราอยู่ ตายไปเลย
ทำไมมึงเกี่ยวกาดอย่างวะ
โอ้ยิงไปแล้วเลย
โอ้
ยิงไม่ทัน ปืนมึงมานี่ไอ้เหี้ย
ก็เที่ยเลย กูเก็บปืนนี้เลยอะ โอ้ไอ้ไม่มีรีโหลดสีทองแล้วมันช้าช้า
เสียงรถถัง ไอ้เหี้ย เสียงรถถังที่ไหนวะ
กูไม่รู้อะ เฮ้ยนั่นไงไอ้โน่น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 เห็นปะ
อ๋อเนี่ย
ข้างหลังเห็นปะ ยิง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 
ปืนไม่หายที่ไหนเลย
เออไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป
ตาม อีกกระสุนนัดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
เอา
มึงเหลือให้กูดูที่ไอ้นัดเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
ที่ว่า
มีเติมกระสุนไหมเติมกระสุนไหมเพื่อนไม่มี
มีก็เฮียแล้ว อยู่โน่นไอ้ขวา
เดียว ปิดสั่งตาย ไม่พังไอ้เหี้ย
สั่งตาย
ไม่พังนัดเดียวไอ้เหี้ยคงจะพังให้กูหรอก
เออมันคงไม่เปราะขนาดนั้นหรอกไอ้
รถเพื่อน ออกมา
อ่ะโอเค
โอ้โหข้างหน้าไอ้สัตว์เห็นได้ปะ หลังต้นไม้นั่นแหละ
อ๋อกูเห็นแล้ว มันจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ
รถมันออกตัวเร็วนะรถออกตัวเร็วมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันรถฝั่งเราไม่เหรอใช่ปะ
ฝั่งเรา
โดนได้ปะ แต่มันหันมาอยู่
ชิบหายแล้วไม่ใช่ฝั่งเราแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นปะน่ะ เฮ้ยมันเห็นปะน่ะ
ผมไม่เห็นด้วยแหละ
ไม่น่าจะเห็นมั้ง อย่าเห็นนะอย่านะ อย่านะดูกูเอี้ยวตัวดิไอ้
เห็นไม่เห็น
เออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เพื่อนไม่เห็น
โอ้โหมันก็ไปชนมันเลยเนาะ ไม่เห็นจริงๆเลย
เข้าได้ป่าวะ
เฮ้ย
ยิงไม่เข้ามีปืนยิงไม่ได้ครับ
ไม่เอ้ย เฮลไอ้อ่ะ กูวิ่งตามไม่ทัน
หลบหมอบกูบอกก่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
หมอบเป็นไงรอด
รอดอยู่รอดอยู่
โอเค โอ้ย
อ๋อมันอยู่หลังเพื่อนอยู่
มึงตายกี่ตัวแล้วเนี่ย กูเปิดนี่ขึ้นมาทำไม
โอ้ย
โอ้กูตายไป15ตัวเลยเหรอ
เออมาแล้วไปแล้ว
อะไรวะ
ว้าว
ไอ้ในนี้มีหนึ่งคนไอ้ในจุดเรามีหนึ่งคน
ฟังไงฟังไง ออกมาเลยออกมาเลยก็ได้ไอ้เขียนอยู่วู้
อะไรวะ
กู ชั้นสองตรงนั้นตรงนี้ปะ
ตาย
ไปยังเข้ามาเลย รอรับอยู่ มีตัวหนึ่งรู้สึกอยู่ตรงบันไดกูเห็นขาอยู่เมื่อกี้
มาได้ไหน ขาใคร
ข้างล่างมึงอ่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะนะแม่ของเพื่อนแม่ของเพื่อนเห็นขาอยู่หน่อย
หืม มันไม่มีขึ้นบอร์ดแล้วไงไม่น่าจะมีหรอก
ขึ้นมา เร็ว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 
เอ้ยต้องวิ่งอ้อม
รถไม่ถอยเร็วดีวะชอบอ่ะไม่เหมือนรถจี๊ปของเรา
หืม
แต่รถมันออกตัวเร็วมากเลยกว่าจะออกกว่าจะเฮียอะไร
<laughs> แล้ว <laughs> เฮ้ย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 
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหกลางทุ่งโลงเลยไอ้ไปแล้ว <laughs> มันยิงวืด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  มึงใช้อะไรยิงเนี่ย ไอ้มันควรจะโดนนะไอ้เฮ้ยออกได้ด้วย ให้เพื่อนเราโหดไว้
ออกมาซิ่งซิ่งนะซิ่งนะแฮมดาโล
แฮมทาโร่เข้าไปเลยโอ้ย ยังจะโดนสะเก็ดระเบิดอีกเจ๊บ้า
ไปเลย มันออกมา
อีก16 วิ
น้อยขอเวลแล้ววะ
เออ
เอ๊ะตัวนี้
โดนลิง
ยิงไม่โดนสิ ไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ย
จบ
สวย
นี่ได้อะไรเวลอะไรเท่าไหร่มั้ง